ผลิตภัณฑ์สโนไวท์ช่วยให้อกฟู ผิวใสมีออร่า ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง ลดปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ ใช้แล้วเห็นผลจริง หน้าอกเล็ก อกย้วยหย่อนยานไม่เต่งตึง ต้องสโนไวท์ เครื่อง จี เอส Spa นวัตกรรมสปาพกพาแบบใหม่ แก้ปัญหาผิวหน้า ลดเลือนริ้วรอย รักษาสิว ทำหน้าเรียว บำรุงเส้นผม กำจัดเซลลูไลท์ได้ตรงจุด พกพาง่าย สะดวก ต้อง จี เอส Spa สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Follow me Oh my god
Follow me oh my god รายการที่จะพาคุณไปพบกับประสบการณ์สุดหรูสุดอลังการแบบตื่นเต้น ทั้งหลายทั้งมวลอยู่ในรายการเราทั้งนั้นเลยืนะใกล้ๆถึงเดือนตุลาแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับว่าพิธีนวราตรีนะรู้จักปะ
อ ม อืม อ่าโอเคค่ะเคยได้ยิน
อ่า ใช่เลยก็เป็นเป็นพิธีที่แบบว่าบูชาสักการะองค์เทพไม่ว่าจะเป็นพระแม่สัตติมหาเทวีนะคะพระพิฆเนศหรือองค์เทพต่างๆ
อืม
ซึ่งเขาจะจัดบนถนนสีลมนะก็เป็นแบบพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก
โอ้ยใช่ใช่หนูเคยเห็นอยู่ที่เหมือนค่
อืมใช
นไปขอพรแล้วก็แบบสมหวังกันเยอะมาก
ใช่ใช่เขาจะแบบว่าปิดถนนเลยนะแล้วจัดกันแบบใหญ่โตมาก
ใช่ อืม
ปีที่แล้วเรามีภาพบรรยากาศนะคะวันนี้เราเอามาให้ทุกคนดูเพื่อที่แบบว่าถ้าใครที่สนใจเนี่ยจะได้ไปปีนี้ตุลาไปด้วยกันแล้วก็ไปเจอกันนะจ๊ะไปชมภาพบรรยากาศกันเลย
ใช่ ไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Follow Me Oh My God นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับพี่บอลกับน้องป๊อกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะณร้านซุ้มของร้านคเนศอินโตนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะพี่บอล
ใช่ครับผม
วันอะไรเอ่ย
เขาเรียกว่าเป็นวันที่อ่าคนที่มีจิตศรัทธาบูชาองค์มหาเทพเนี่ยเดินทางมาทั้งประเทศไทย มีจุดศูนย์รวมอยู่ที่นี่ครับ ถนนสีลมครับผมแล้วก็เพื่อมาสักการะองค์พระศรีมหาอุมาเทวีที่วัดแขกสีลมครับนั่นเอง
ยิ่งใหญ่มากจริงๆวันนี้นะเพราะแบบถ้าถ้าแบบดูบรรยากาศที่เมื่อกี้เป็นไง
จำนวนคนนี้ประเมินประเมินไม่ได้เลย
ความศรัทธานะครับแต่ว่าปีหนึ่งครั้งเดียวทุกคนก็จะมาตั้งซุ้มเพื่อจะบูชา เอ่อถนนสีลมนะครับผม
วันนี้เขาจะเรียกว่าวัน
นวรานวรา
นวราตรีนะคะปีนึงจะมีครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผม
แล้วก็มีแบบถนนนี้ถนนนี้เป็นถนนสีลม
ใช่ครับถนนศักดิ์สิทธิ์
เลยนะคะก็คือว่าจะมีวัดแขก
ใช่ครับ เป็นจุดศูนย์กลางใช่ครับ
เป็น กลางนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะมีพิธี
ก็คืออ่าจะมีเขาเรียกว่าจะมีร่างทรงทางวัดนะครับอ่าเดินให้พรนะครับผมอ่า ทั้งถนนเลยครับ ตลอดทั้งตลอดทั้งเส้นเลยครับผมที่มีการตั้งซุ้มจะเดิน ทั้งหมดเลยครับผม หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมของ คนให้มารวมกันหนึ่งปี ที่สุดเลยนวราตรีเนี่ยก็คือนวะแปลว่าเก้าราตรีแปลว่าคืนนั้นเนี่ยเป็นการบูชาพระศรีมหาราตรีทั้งหมดเก้าวันเก้าคืน แต่วันนี้วันเป็นวันที่สิบเก้าวันเก้าคืนนั่นเองใช่แล้ว วันนี้เขาเรียกวันชัย ใช่แล้ว ใช่ครับ ไม่ได้กินสวนครับผม ใช่ครับได้ครับ
โชคดีไปก็ได้ไหว้
แน่นอน
นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศของการทำพิธีจะเป็นยังไง
นี่โอ้โหโอ้โห ยิ่งกว่าค่ะนี่ตอนนี้นะหันหน้าคุยแล้วนะเจ๊ ใช่หลังจากที่นี้นะคะที่เราพูดไปตอนนั้นนะคะ ช่วยให้ทำไมสะบึ้มอกอืมแต่ว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยในทุกเรื่องของสตรีเลยนะคะก็
นี่เลยสะบึ้ม อืม
จริงๆเนี่ยอย่างอย่างแรกที่เห็นเลยภายใน หนึ่งถึงสาม กล่องแรกเนี่ยเราจะอึมขึ้นมาก่อน
เฮ้ยมันจริงๆแกดูหน้าอกฉันจากเทปที่ไปถ่ายก่อนหน้านี้ถ้าสังเกตนะจะแบบ
นี่คือ
เรียบอะ
ตอนนี้คือเดินนี่แบบโอ้โหอกผายไหลผึ่งไหลตึงหน้าตั้งมาก
ตอนนี้คือแบบมีภูเขาเป็นของตัวเองเธิอ
จร งใช่แต่ว่าไม่ได้ช่วยแค่นั้นนะคะจะช่วยแบบคือผิวพรรณเปล่งปลั่งน่าจะไปช่วยเรื่องฮอร์โมนของผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งหน้าใสออร่าประจำเดือนไม่ปกติ
ใช่ใช่ ใครมาไม่ปกติ
ใช่แล้วก็แบบกลิ่นอันไม่พึงประสงค์แล้วก็จะแบบเป็นลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือจะช่วยในเรื่องของระบบผู้หญิงทั้งหมดเป็นสมุนไพรที่สำหรับสุภาพสตรีโดยเฉพาะนะคะควรจะมีนะลูกเพราะสมุนไพรแบบเป็นผู้หญิงจะแบบเพียบพร้อมทุกอนูเออ
เออ ใช่ก็จะเป็นแบบ Snow White แบบนี้เรานะคะ
ใช่เราก็ต้องกิน Snow White ตัวนี้นะจ๊ะ
จ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากจะมีอกอึมแบบนี้นะคะถึงเราสองคนจะแบบว่าก่อนหน้านี้จะแบนราบ
ปลื้มปริ่มใหญ่ปลื้มปริ่ม จะหันหลังคุยกันเสมอ
แต่ตอนนี้เรามีแล้ว
ถูก
by Snow White นั่นเองนะจ๊ะ
ใช
ใค่รที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะ เพราะว่าเขาเป็นยาสำหรับบำรุงผู้หญิงในตำนานเลยนะนะ
ใช่
ได้เลย แล้วเรามาอึมด้วยกันค่ะ แน่นอก
เรายกออกเราไม่ยกออกนะจ๊ะเรายกเข้า
เออกินเข้าไป วันนี้นะคะเรามีสาวสวยที่จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนั่นก็คือคุณหยกนั่นเอ
ตะแด
ง
เจ๊เช็คหน้าเช็คหน้าอืม
เฮ้ยหน้าแกใส่วิ่งวับ
อืมเห็นไหมขนาด
ฟุ้งฟิ้งจริงเหรอแก
หนูจัดกะเพราทุกวันอย่างเงี้ยหนูบอกเลยว่าได้ของดีจากพี่หยกหนูก็เลยหน้าใสกุ้งหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลา
มันคืออะไรอ่ะ
อืม
เครื่อง จี เอส Spa นะคะ เป็นเครื่องสปาหน้าใสหน้าเด็กด้วย เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อะค่ะที่เป็นตัวช่วยให้สาวๆ มีผิวที่อ่อนเยาว์อ่อนวัยแล้วก็ลดสิวด้วยค่ะ
ใช่ คือจริงๆที่นาใช้เนี่ยก็คือจะใช้เอ่ออันนี้นะคะอาทิตย์ละสองครั้งครั้งละประมาณห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยเจ๊เวลาแบบเหนื่อยๆเพลียมารู้สึกแบบหน้าโงยอะไรอย่างเงี้ยแกคือแบบหน้าโทรมหน้าโงยหนูก็จะเอานางมาแบบเออสมาฟุ้งฟิ้งสักพักหน้าเราก็จะเนี่ยทั้งใส่กิ้งลดสิวด้วยค่ะที่สำคัญแล้วก็หน้าเด็กลงด้วย
เออ เฮ้ยไม่ต้องถ่ายต้องใช้หลายๆเครื่องเออ
เจเจเอาไปเลยสิบสิบอันเลยสิบอันเลยจริงๆ
ต้องสิบเลยเหรอแก
ไม่ได้แต่อันนี้ไม่ให้
นี่เห็นมีหลายหัวด้วยใช่ไหม
ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวลดริ้วรอยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าเรียว V shape ค่ะแบบไทยแล้วก็หน้าเรียวเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับสปาผม ผมน้อยผมบางก็จะช่วยทำให้แบบผมดกดำขึ้นได้
เราไม่ต้องไปลงคอร์สสปาแพงๆใช่ไหมเหมือน่เราอยู่ที่บ้านทำได้เลยแล้วก็เครื่องแบบพกพาสะดวกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช ใช่ ไม่ใช่แค่หน้าเนาะดูดิแบบมีผม
ค่ะ
เออมีผมตัว
แล้วก็แบบหน้าเรียวหน้าเด็กไม่พอสมมติอยากแบบอยากเรียวอยากหน้าเรียวหน้าเด็กไม่มีสิวผมสวยจัดเลย
อืมใช่ตัวนี้ได้ข่าวว่าช่วยลดเซลลูไลท์ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็บางคนที่อาจจะมีงบน้อยหน่อยอะไรเงี้ย ก็ซื้อเครื่องเดียวก็ได้ครบเลย
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคุณหยกเขาไม่ได้ขายแค่นี้นี่คือแค่เป็นแอนเดอร์เซตเสี้ยวผลิตภัณฑ์มากๆหน้าร้านเนี่ยซอยอยู่ตรงข้ามแพลทินัมเลยนะคะชื่อว่าร้าน
อืม ใช่แล้วค่ะ
Apple หยกนะคะก็สามารถไปดูได้หรือว่าถ้าจะติดตามทางใน ไอ จี หรือว่าเส้นทางการติดต่อในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ข้างล่างนี้เลย ไปแล้วหนูไปถ่าย ต่อคือ
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงพิธีกรรมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ
พิธีกรรมที่สำคัญมากนะครับผมถือว่าเป็นการปามะพร้าวนะครับผมโดยทั่วไปคนเราจะเชื่อว่าหนึ่งลูกนะครับผมลูกแรกนะครับอธิษฐานสิ่งของที่อยากจะบนอยากจะได้นะครับผมมากที่สุดนะครับผมและก็ทุ่มลงไปที่พื้นนะครับผมให้แตกนะครับผมคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงนะครับผมคือเหมือนการเสี่ยงทายถ้าแตกก็คือจะได้ถ้าไม่แตกก็คือไม่ได้นะครับผมความความเชื่อนะครับและทำไมต้องปามะพร้าวก่อนที่พระแม่จะเสด็จมาส่งท่านขึ้นสวรรค์นะครับผมต้องปามะพร้าวนะครับผมเพื่อล้างให้พื้นให้สะอาดเปรียบว่าสะอาดที่จะส่งท่านขึ้นสวรรค์ นะครับผมอันนี้คือความเชื่อเลยว่าเดี๋ยวจะเห็นว่าที่เห็นเนี่ยครับเอาข้างหลังเนี่ยครับทุกคนจะต้องช่วยกันปาและถนนทั้งสายเส้นตรงตรงสายสีลมนะครับผมจะเต็มไปด้วยมะพร้าวหมดเลยนะครับผมในการปานะครับ
เจ๊
อะไรจะมั่นใจในผิวหน้าใกล้หน้าหนูได้ขนาดนี้
เอ้ ยเดี๋ยวนี้หน้าโอเคขึ้นไง
อ๋อ
จากที่แบบว่าเมื่อก่อนไม่ไหวจะเคลียร์
เออว่ะเจ๊จริงด้วยโอ้ยอีกนิดนึงนะ
เออเห็นไหม เพราะว่าเรามีนี่เลยจาน
เนียนจริงเนียนจริง
The Best The Best คือสุดยอดการรวมครีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบกระชับรูขุมขนรักษาสิวหน้าเรียวหน้าใสอะไรเงี้ยมาไว้
กระชับรูขุมขนเนาะ
เออบางทีเราไปเลือกซื้อครีมเงี้ยมันมีมันต้องแบบไปหาซื้อตัวนั้นอันตัวนี้อันนึงอย่างงี้ใช่ไหม
กระชับ
รูทุกคน
เราเล่น
รูจุ๋มจอนเลยนะจ๊ะก็แบบว่าช่วยทุกอย่างในเซตเดียว
กลุ่มทนค่ะ อ๋อ แต่จริงๆหนูว่ากระชับรูขุมขนเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะเพราะว่าพอมันแบบพอเรารูขุมขนกระชับมันทำให้ดูหน้าเนียนโดยอัตโนมัติ
เออแล้วก็ดูหน้าเด็กกงไงจู
ใช่สิวก็จะลดลงเพราะว่าถ้าคนรูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยความมันมันก็จะเข้าไปแล้วไปเป็น
ใช้ความมัน
อุดตันของสิวนะอุ้ยดูมีสาระจริงๆจริงๆ
มัน
เจ๊มันไปสรุปก็คือที่หน้าวิงคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ใครที่แบบว่ามีเวลาน้อยไม่อยากจะไปหาซื้อครีมแบบหลายๆเซตมารวมตัวเดียวกันอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ โอเค โอเค
เออก็แกก็จิ๊กตลอด
โอ้โหเจ๊หนูก็อุตส่าห์เอาไว้โอเคหลังไมค์
เออหลังไมค์ขนกลับบ้านไปนะจ๊ะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่าง
จัดไปนะคะใครอยาก The best นะจ๊ะ
देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो। ॐ देवी भुवनेश्वरी, ॐ श्रीदेवी जगदीश्वरी, ॐ देवी परमेश्वरी, शरणे नारायणा नमो। ॐ देवी ओङ्कारिये, ॐ श्रीदेवी वैयारिये, ॐ देवी सिङ्गारिये, शरणं त्रिपुरसौन्दर्ये। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि, विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ॐ शक्ति अभिरामि। ॐ श्री। ॐ देवी शिवशङ्करी, ॐ श्रीदेवी जयशङ्करी, ॐ देवी शिवरञ्जनी, शरणं शरणं श्रीरञ्जनी। अम्बे नारायणा नमो, देवी नारायणा नमो, लक्ष्मी नारायणा नमो, भद्रे नारायणा नमो। ॐ देवी ओङ्कारिये, ॐ श्रीदेवी वैयारिये, ॐ देवी सिङ्गारिये, शरणं त्रिपुरसौन्दर्ये। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि, विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु।
เจคืองานอลังการมากจริงๆ
ใช่ ยิ่งใหญ่มากคือแบบว่า
โอ้ยงานสุดยอดมากอ่ะ
ถนนเลยที่แบบว่าคนจะแบบแทบเดินไม่ได้เลยอ่ะมีแบบการปามะพร้าวซึ่งแบบว่าเขาถือว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำบริสุทธิ์เพราะอยู่ในลูกอะไรอย่างเงี้ยเวลาปาที่พื้นแล้วแตกอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการชะล้าง
อืม อ่า อ๋อเหมือนแบบเปิดทางให้เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่าให้แบบว่าเหมือนกับว่ามีความบริสุทธิ์
เอ้ยเราต้องตักครั้งในชีวิตเนาะเราต้องแบบทำพิธีอะไรแบบนี้อะ
ใช่ใช่แล้วก็งานเนี้ยแบบทั้งเน็ตไอดอลทั้งดาราศิลปินอะไรคือไปกันเยอะมาก
ไปกันเยอะมาก คือแบบบรรยากาศเหมือนที่ดูดูเมื่อกี้มันแบบไปรับบุญกันเลยอะเจ๊แบบดาราศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยไปไปกันเยอะมากจริง
ใช่ใช่ คือพี่พี่กับทีมงานเนี่ยไปสิบสองชั่วโมงถึงที่นั่น
โหแต่ก็คุ้มนะ
ใช่ มันเหมือนกับแบบว่าเราอิ่มใจเราไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเลยนะอืม
คุ้มจริง อืม
ก็ใครนะคะที่อยากไปปีนี้อย่าลืมนะ ตุลานี้เจอกันได้ที่ถนนสีลม วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณชุดสวยๆจากร้านยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้นั่นก็คือร่้าน
ใช Elysian Tea นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะพบกับพวกเราได้ใน Follow Me Oh My God จ้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย